<laughs> การกินนะก็กินธรรมดานี่แหละแซ่บบ่ล่ะ
<laughs> ชอบมาก
<laughs> ให้อีหล่ากินมังคุดนะครับ <laughs>
เปลือกออกแล้วก็หักเนี่ยค่ะ ประมาณเนื้อด้านในเนี่ยค่ะ เนื้อเปลือกนะคะ แล้วก็เคี้ยวไปเลย
สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ
สวัสดีค่ะ มาเล่นเถียงนาน้อยค่ะ
บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ แมนบ่อีหล่า
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ลมเย็นโกรกทั่วเลยค่ะ
<laughs> พุ่นหมูอีหล่าย่างไปแล้วซี่ขาพุ่นละ <laughs> เนาะหล่าเนาะ
ค่ะกำลังน่ารักเลย ทุเรียนค่ะ ไม่ใช่บักมี่นะคะ อีกแกะให้เบิ้ง
พุ่นน่ะบุ้ยออกมา <laughs> แล้วก็แงะอีก เบิ่งเนื้อมันด้วยล่ะ บาดมือเด้อน้ำมัน <laughs> เปิดเบิ่งดูเนื้อมันน่ะ จังซี่นะครับ แซ่บนะครับ เห็นบ่ล่ะ การกินทุเรียนตามด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าพวกเครื่องดื่มหรือว่าเม็ดลำไยนั่นมีผลต่อร่างกายนะครับ อันนี้เขามาบอกวิธีการกินทุเรียนให้ถูก
กินทุเรียนให้ถูกวิธีต้องตามนี้ค่ะ
การกินทุเรียนกินจังใดให้ถูกต้อง กินจังใดให้ดีต่อสุขภาพ กินจังใดให้บ่ร้อนในเปิดเนื้อเบิ่งดูผู้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิให้อีหล่าซิม แกะผู้
ใหญ่มากนี่
<laughs> นะครับ
อาจจะเจ็บนิด
เอาซิม กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
ชิมเลยใช่ไหมคะ
การกินน่ะ
ใหญ่ๆเลย
<laughs> การกินนะก็กินธรรมดานี่แหละแล้วก็กินคือคนทั่วไปนี่แหละ <laughs> บ่ได้ยากบ่ได้เย็นอหย่างเลยการกินทุเรียนแซ่บอีกต่างหาก <laughs> แซ่บบ่ล่ะ
<laughs> ชอบมาก
เอามาซิมเบิ่งเนี่ยมาซิมเบิ่งดู
อ่ะค่ะ ภูใหญ่มากค่ะลูกเนี้ย อร่อยหวานมันเลยค่ะ
แซ่บที่มีสวนทุเรียน หรือว่าเจ้าของสวนทุเรียนนั่นนะเขากินเขาสิกินแค่อิ่มเท่านั้นนะพี่น้องบ่ได้กินมุมบามแบบคนบ่เคยพ่อเคยเห็น <laughs> แล้วก็สิ ตามตูดด้วยหมากมังคุดนะเขาสิตามกินทุเรียนแล้วก็สิตามด้วยมังคุดนะพี่น้องเพื่ออันนี้เป็นรสเย็นก็สิไปตัดกับรสร้อนนะครับ นี่คือวิธีการกินทุเรียนเอาไว้เห็นยังไงกินทำแม่ <laughs> ให้อีหลากินมังคุดนะครับ <laughs> แซ่บนะครับ นี่ก็สิไปปรับอุณหภูมิในร่างกาย ถ้ากินทุเรียนแล้วก็ตามด้วยมังคุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง เพื่อร่างกายเขาสิได้ปรับให้มันแบบจังใดบ่ให้มันสมดุลนะครับ สังเกตได้นะพี่น้อง ถ้ากินอันนี้แล้วตามด้วยมังคุดนี่ร่างกายเขาสิ เป็นเย็นๆบ่ฮ้อน บ่จังใดล่ะนะครับ แบบเห็นทันตาเลยนะครับ อันนี้เขากินเนื้อมันเสร็จแล้ว มีประโยชน์คือกันนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีคอกเป็ดคอกไก่พวกไรพวกอีหยังมันหลายนั่นเอานี่ไปโยนใส่คอกเลยนะครับ พวกไรพวกนั่นอยู่บ่ได้แพ้กินทุเรียน
เปลือกมังคุดก็มีประโยชน์เช่นกันค่ะ เช่นใครท้องร่วงหรือว่าท้องเสียนะคะนี่ค่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็หักเนี่ยค่ะ ประมาณเนื้อด้านในเนี่ยค่ะ เนื้อเปลือกนะคะ แล้วก็เคี้ยวไปเลย กินเข้าไปเลยค่ะ
นี่ก็สิ แบบหยุดทันทีเลยนะพี่น้องไอ้นี่นะครับ แก้ท้องร่วงท้องเสียนะครับ <laughs> โอ้ยฝนมาแล้วพี่น้องมาเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะครับนะก็ตามนั้นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะกลัวฝนกลัว
ไปแล้วบ๊ายบายฝนมามืดตึ๊บเลย
เมฆดำปี
<laughs>